สวัสดีค่ะ พบกับมิซูปิกกี้สุธรมอเตอร์สาขาศรีนครินทร์นะคะ วันนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะคะ เดี๋ยววันนี้ปิ๊กจะมารีวิวเจ้า Xpander สีขาวนี้นะคะ แต่ว่าบอกก่อนนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ พิเศษยังไงก็เดี๋ยวเราไปชมตามคลิปนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้ารับชม ช่วยกันฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดช่อง subscribe ให้กับปิ๊กกี้ด้วยนะคะ แล้วไปพบกันค่ะ ไปเลย ค่ะวันนี้นะคะ Xpander รุ่นนี้นะคะ จะเป็นสีขาวมุกนะคะ เราได้ติดก็คือเป็นตัวหนังสือ Xpander สีดำมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ส่วนตรงกระจังหน้านะคะ จะเป็นไอ้ที่ตรงนี้จะเป็นกล้องนะคะ แต่ว่ากระจังหน้าจะดูใหญ่ขึ้น แล้วก็ตัวนี้ที่สำคัญนะคะ ก็คือว่าชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งของ Laiken นะคะ Laiken ยังไม่ค่อยได้รีวิวนะคะ เดี๋ยววันนี้ปิ๊กจะมาบอกนะคะว่า Laiken มีอะไรบ้างนะคะ ชุดแต่งของ Laiken นะคะ ด้านข้างนะคะ ก็คือจะเป็นสีแดงตัดดำนะคะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นสีขาวตรงกลางและตัดกลางที่เป็นสีดำนะคะ ตัวสเกิร์ตนะคะ แล้วก็มีคำว่าโลโก้ของ Laiken มาอยู่แล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะคือสวยแล้วดูแบบมีเสน่ห์แล้วก็ดูเท่ด้วยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านข้างของตัวรถกันดีกว่านะคะ แล้วก็พิเศษนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็คือล้อแม็กนะคะล้อแม็กอันนี้จากของเดิมจะเป็นขอบ 17 ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นขอบ 18 นะคะ เป็นล้อแม็กของ Renzo Jager นะคะ รุ่นนี้นะคะ เป็นยางของโอตานินะคะ ลายแม็กในตัวนี้นะคะ จะเป็นลายเขากวางนะคะ แล้วก็เราใส่น็อตสีแดงมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็จะดูเสริมหล่อให้ตัวรถมีเสน่ห์มากขึ้นหล่อและเท่ดูดุมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านข้างเราก็แถมเป็นฟิล์มเซรามิกให้อยู่แล้วนะคะ ฟิล์มเซรามิกลูกค้าสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะเอาขนาด 40 60 หรือ 80 ถ้า 80 มันก็จะมืดไปนะคะ แล้วก็ในส่วนนี้ปิ๊กได้ติดตั้งกันสาดมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เบ้ารองมือค่ะ เราติดเป็นเบ้ารองมือ Kevlar นะคะ ลายปีกนกนะคะ ก็เวลาคุณลูกค้าเปิดประตูรถเข้ามาใช่ไหมคะ ก็จะได้กันรอยกันขีดข่วนได้ดีนะคะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะของชุดแต่ง Laiken นะคะโอ้สวยมากเลยค่ะ สเกิร์ตด้านข้างนะคะ จะเป็นเส้นสีแดงตัดมาให้นิดนึงนะคะ แล้วก็มีคำว่าโลโก้ของ Laiken มาให้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวดูในส่วนท้ายนะคะ ว่าเรามีติดตั้งอะไรให้บ้างนะคะ เฉาฉลามนะคะ สีขาวมากับตัวรถเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ด้านหลังก็มีไฟท้ายมาแล้วนะคะ เราได้ติดสติกเกอร์ของสุธรมอเตอร์ให้ด้วยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ว่าออกรถกับเราที่สุธรนะคะ แล้วก็ในส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะปิ๊กได้ติดตั้งก็คือเป็นระบบฝาท้ายไฟฟ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของเซ็นเซอร์เราได้ติดตั้งก็คือเซ็นเซอร์ 2 จุดนะคะในขณะที่คุณลูกค้าขับรถนะคะ แล้วถอยจอดนะคะ หรือเข้าซองอ่ะมันจะมีเส้นกะระยะมาให้ดูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ ด้านหลังนี้ก็เป็นของ Laiken กันค่ะ แต่ว่าเป็น Laiken แบบปลายท่อเหลี่ยมคู่นะคะ แล้วก็ตรงกลางตัวนี้นะคะก็คือจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนรังผึ้งนะคะ เวลาลมมันจะได้ตีเข้าได้แบบโปร่งๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพี่จะพาไปชมด้านภายในของตัวรถกันดีกว่าค่ะ ของแถมค่ะก็คือด้านในของตัวรถนะคะปิ๊กได้แถมเป็นจอนะคะ ขนาด 10 นิ้วและ 12 นิ้วนะคะ จอหน้าและจอกลางต้องเชื่อมต่อกันนะคะ มันถึงจะดู YouTube ได้นะคะ สามารถดู YouTube ได้ จอนี้มีอะไรให้บ้างนะคะ ความพิเศษของจอนี้นะคะ จะเป็นกล้อง 360 องศานะคะ ก็คือกล้องมองรอบคันเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ก็สามารถดูจอแสดงผลหน้าจอตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ในส่วนของกล้องนะคะอันนี้จะเป็นกล้องบันทึกหน้ามาให้แล้วนะคะปิ๊กก็ได้ติดตั้งให้กับคุณลูกค้าเป็นกล้องบันทึกหน้ามาเรียบร้อยแล้ว ก็แถมตัว scuff plate ให้ด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปรีวิว Xpander ปี 2022 นะคะ รุ่นนี้นะคะก็คือมีทั้งแถมแม็กมาพร้อมให้นะคะ แล้วก็ชุดแต่งมาพร้อมรอบคันนะคะ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากจะได้ใบเสนอราคานะคะ สามารถติดต่อได้มาที่ช่องทางเพจ Facebook Line Line แอดนะคะ ถ้า Line แอดของปิ๊กนะคะจะเป็น @mitsu24hr นะคะ พร้อมเบอร์โทร 061-464-1824 นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องให้ปิ๊กกี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.